เกมรักปาฏิหาริย์ปล่อยตัวอย่างฟิล์ม มินจัดใหญ่ใส่ยับนกแซมปะทะเดือดไม่สนรุ่น วอร์มตับบำรุงตาดูแลหัวใจกันไว้ให้ดีเตรียมพบกับพลังการแสดงของเหล่า top star ที่โคจรมาร่วมงานกันในละครเกมรักปาฏิหาริย์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด โดยเรื่องนี้ double ความสนุกแบบถึงเครื่องด้วยสองผู้กำกับชื่อดังปุ้ย พอูลจันทรศิริและเหมียว ปวรรณรัตน์นาคสุริยะที่ละเอียดทุกเม็ดกับทุกตัวละคร ยิ่งเป็นการคว้าคู่พระนางตัวท็อปอย่างฟิล์ม ธนภัทรกาวิละและมิน พิชยาวัฒนามนตรีมาประชันบทบาทสุดท้าทายร่วมกันครั้งแรกบอกเลยว่าคู่นี้เล็กๆไม่ใหญ่ๆลุยไม่เพียงเท่านั้นยังเทียบเชิญพระนางรุ่นใหญ่อย่างนก สินใจเปล่งพานิชและแซม ยุรนันท์ภมรมนตรีมาร่วมปะทะเดือดเพิ่มอุณหภูมิความแรงให้กับละคร ร่วมด้วยทีมนักแสดงมากฝีมืออาทิท็อปจอห์นโสรัตน์เพลงขวัญณตยาทองเสน นาน่าสวรรยาไพศาลพยัคฆ์ต้อมพลวัฒน์มนูประเสริฐแท็กพรัญยูโรจนวุฒิธรรม ขวัญฤดีกลมกล่อมและอื่นๆทั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งพระเอกรับเชิญเจตเจตพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ บอกเลยการมาครั้งนี้ต่อมอะดรีนาลีนความสนุกพลุ่งพล่านเอาเป็นว่าทีมนี้จัดใหญ่ใส่ยับคนดูมีแต่กำไรเตรียมพบกับความสนุกเร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ด